พระทั่วประเทศไทยเรานี่ นับแต่หลวงตาบัวโหโล้นไปนี่แล้วนะ มันมีแต่วิทยุเทวทัศน์เริ่มมาตั้งแต่หนังสือพิมพ์ วิทยุ โทรทัศน์เทวทัศน์วิดีโอโทรศัพท์มือถือนี่ล้วนแล้วตั้งแต่เป็นข้าศึกของพระ ในวัดในวัดแต่เวลานี้มันเต็มอยู่ในวัดในวัดฟังที่ไหน มันพระมันหูหนวกตาบอดหรือมันเป็นยังไง มันเรียนมาด้วยกันมหาปริญญาเจ้าฟ้าเจ้าคุณถึงขั้นสมเด็จสิ่งเหล่านี้เกิดอยู่ ใน ห้องมันนั่นน่ะเป็นยังไงพระเหล่านี้นะหัวโล้นนี่นะ มันเป็นยังไง มันไม่ดูหรือหลักธรรมหลักวินัยของศาสดาองค์เอก มันเหยียบหัวพระพุทธเจ้าไปตลอดเวลา เวลานี้วัด กลายเป็นส้วมเป็นฐานพระเณรกลายเป็นมูดเป็นภูตเต็มไปหมดที่ไหนที่ไหนก็ดี ส่วนที่ตั้งใจเพื่อศีลเพื่อธรรมนี่มีน้อยมากนะ ที่เป็น ปฏิบัติตัวเป็นมูดเป็นภูตอยู่ในส้วมในฐานคือวัดมีมากต่อมาก มีแต่ความเพลิดความเพลิน มันไม่ได้สนใจกับธรรมนะเราจะไปตำหนิติเตียนในประชาชนญาติโยมแม้แต่พระหัวโล้นมันก็ไม่ได้สนใจกับบัตรกับธรรมจะให้ว่าไง นี่ละภาษาธรรมฟังเอา ถ้าพูดผิดนี่ตีนะผ่าหลวงตาบัวเลยนะ การแสดงออกมานี่ผิดไปนะ ไอ้ผู้ที่ทำผิดนั่นน่ะมันกระเทือนโลกไปหมดนั้นไม่ดูอันนี้กระเทือนอะไร มีแต่เรื่องความดีความดีเท่านั้นนะ อันนี้มันถ้ามันมีส่วนเกี่ยวข้องที่จะอันนั้นอย่าเอามาบอก เข้ามาเป็นประโยชน์สำหรับธรรมะ
อันนี้สำหรับฟังธรรมะได้ค่ะ
นะ
สำหรับฟังธรรมะค่ะฟังเทปธรรมะหรือซีดีธรรมะค่ะ
มันแน่ใจหรือไปทดสอบดูก่อน
แน่ใจค่ะ
ฮะ
แน่ใจค่ะ
ให้ไปทดสอบมันแน่ใจพวกเทวทัตมันแน่ใจทั้งนั้นนะ แต่พวกธรรมนี่มันเป็นยังไงจะแน่ใจให้ไปทดสอบดู ทำอะไรจะท่าปลาเขาปลาให้หมดเหล่านี้ เอ้าต้องอย่างนั้นสิเอาไว้ทำไมไว้มันเป็นภัย โทษมันสลดสังเวชนะ เรื่องพระเรา โทรศัพท์มือถือเนี่ยสำคัญมาก เฉพาะในวัดป่าบรรดานี่ บอกว่ามีไม่ได้นึงซ้ำเขาว่าเด็ดขาด องค์ไหนมีไล่ออกจากวัดทันทีเลย ไม่ต้องอุทธรณ์มีข้อยกเว้นเครื่องหนึ่ง นี่โลกก็มาเกี่ยวข้องที่จะไม่ให้มีก็ไม่ได้ โลกทั่วประเทศไทยเขามาเกี่ยวข้องกับวัดป่าบรรดาเกี่ยวข้องกับเราจึงต้องมีโทรศัพท์อันนี้ไว้มือถือเนี่ย แล้วมีเฉพาะอันนี้เท่านั้นนะใครจะมายุ่งไม่ได้ มีไว้มีให้มีผู้รักษา เนี่ยเราอนุโลมไว้เป็นธรรมหรือไม่เป็นธรรมพิจารณาสิ ลำเอียงไหม ในวัดที่อื่นผู้ใดไม่มีแต่ที่นี่มีเนี่ย ลำเอียงไหมเหตุผลกลไกเราบอกไว้แล้ว โทรศัพท์อันเนี้ยสำหรับส่วนรวมที่ประชาชนทั่วประเทศเข้ามาเกี่ยวข้องโทรมา ก็ผู้ที่รับโทรศัพท์นี่จะได้ฟังเรื่องราวอะไรเลย เกี่ยวกับประโยชน์ของโลกเพราะนั้นเราจึงอนุโลมให้ มีเครื่องหนึ่งสำหรับผู้รักษาโดยเฉพาะใครไปยุ่งไม่ได้นั่น นอกนั้นมีไม่ได้ในวัดนี้ ใครมีมันจะไล่จากวัดทันทีเลยเพราะประกาศลั่นกันแล้วหลักธรรมและวินัยรู้กันด้วยทุกคนทุกคน จำเป็นเราจะต้องมาสั่งมาสอนกัน มีแต่ว่าไล่ออกเลยเท่านั้นแหละ โอ้มันร้ายแรงมากนะโทรศัพท์มือถือ แต่หนังสือพิมพ์ก็เป็นหนังสือเพลิน บัวแล้วพระพุทธเจ้าไล่คนในป่ากับไปกว้านหนังสือพิมพ์เป็นข่าวของโลกโลกีสกปรกโลกลุลังเข้ามาเหยียบหัวพระพุทธเจ้ามีอย่างเหลือ บวชแล้วลุกมูลเสนาสนัง ไล่พระเข้าไปอยู่ในป่าในเขาตามลุกมูลร่มไม้ ในถ้ำเงื้อมผาป่าช้าป่าโลกชัดนั่น อันเป็นที่ปราศจาก สิ่งรบกวน และสะดวกแก่การประกอบความภาคเพียร ให้ท่านทั้งหลายจงอยู่ และบำเพ็ญในสถานที่นั้นตลอดชีวิตเถิดนั่นเห็นไหม นี่อนุศาสน์สอนพระพอบวชเสร็จแล้วสอนพระโอวาทข้อนี้เด็ดเลยเดียว มันได้รับทุกคนจะว่าไงปฏิเสธไม่ได้ ไล่เขาในป่าแล้วยังไปหากว้านหนังสือพิมพ์หากว้านวิทยุโทรทัศน์เทวทัศน์วิดีโอโทรศัพท์มือถือเข้ามาในวัดมันก็มีแต่ส้วมแต่ฐานเต็มวัดเต็มวาสิ มันจะมีอาจมีธรรมที่ไหน นี่แหละมันสลดสังเวชนะ พระพุทธเจ้าสอนไว้ว่าไงมันไม่ดูหูหนวกตาบอด ไปหมดนะ มันน่าทุเรศนี่อันนี้มันมากระเทือนถึงนี่พูดนี่ ผู้รักษาแทบเป็นแทบตาย ผู้มาทำลาย ต่อหน้าต่อตาแบบหน้าดื้อหน้าด้าน นี่ที่มันทุเรศเหลือเกินนะ เอาถ้าเราพูดนี่ผิดไปเอาตัดคอเราเลย การพูดนี่พูดเป็นอรรถเป็นธรรมเสียงอรรถเสียงธรรมออกมาจากหลักจากเกณฑ์คือองค์ศาสดา ในจากคำสอนของท่านนี่นะ พวกเรามันพวกหน้าด้าน มันเลอะเทอะไปหมดนะ วันนี้ได้เข้มงวดกวดขันเรื่องโทรศัพท์มือถือวงกรรมฐานเราก็บอกไป แต่วงกรรมฐานไปสืบๆดูไม่มีนะโทรศัพท์มือถือ ก็ไม่มีเช่นเดียวกับในวัดนี้ วันนี้เราอนุโลมให้ฟังที่ว่าอนุโลมให้มีเครื่องเดียว สำหรับ ประชาชนทั่วประเทศเขตแดนเข้ามาเกี่ยวข้องกับวัดป่าบ้านตาดก็คือเรานั่นแหละ ให้มีผู้รับโทรศัพท์นี้คอย ติดต่อสื่อสารเรื่องราว ต่างๆมีเท่านั้นมีเครื่องเดียวใครไปยุ่งไม่ได้นะนั่น นอกนั้นตัดขาดไม่ให้มี ผมไม่ทำงั้นไม่ได้นะ เรื่องกิเลสเนี่ยมันหน้าด้านที่สุด ไม่มีหน้าไหนจะด้านยิ่งกว่าหน้าของกิเลส แต่มีกิเลสหนาเท่าไหร่ยิ่งหน้าด้าน นี่ก็มีอันนี้เป็นเหตุนะวันนี้ เลยขึ้นจะปัก นะ ขึ้นบ้างสิอย่างนี้แหละถ้ามีเหตุมันมีของมัน คึกคักเลยทันที เอาจริงๆแล้วศาสนาจะไม่เหลือนะตัว จะไม่มีเหลือทั้งที่พระเนรเราเป็นผู้ ครองทรงศาสนาเหมือนว่าเป็นแนวหน้า ของศาสนาพุทธเรา แต่นี้กลายมาเป็นหัวหน้ากองเลอะเทอะเลยมันจึงดูไม่ได้ เวลาเรือนี่ใครก็ได้ยินไม่ใช่หรือทั่วประเทศไทย ตอนจะ เฉลิม พระชน ครบครองราชบัลก์60 ปีแล้ว
ครองราชย์ ครองในหลวงครองราชย์เจ้าค่ะ
นะ
ครองราชย์ครบ60 ปีเจ้าค่ะ
นั่นแหละ มันท่านั้น เสนอขอยศขอลาภขอสมณศักดิ์เข้าไปหาพระราชวัง เราก็เดินบิณฑบาตผ่านพระราชวัง ขอบิณฑบาตพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยาพระราชทานให้ สมณศักดิ์ให้พวกหัวโล้นนี่ว่างั้น มันบวชมามันไม่ได้สนใจกับบัตรธรรมอาธรรมที่พระเจ้าทรงสั่งสอนอย่างแท้จริงมันไม่สนใจอันยศอันยัตอันนี้มันมีมาจากไหนนั่นที่ มันไปดีไปดิ้นหาอะไรยาพระราชทานว่านี่ เราเดินบิณฑบาตผ่านพระราชวังดังนั้นแหละ มันไปดีไปดิ้นหาอะไร คันในที่ไม่เก่า บวชมาเพื่ออรรถเพื่อธรรมเพื่อมรรคเพื่อผลแล้วมันเสือกไปอะไรไปหายศหาลาภหาสมณศักดิ์สมณแสงอย่างนั้น พาเรา มันหยาบไหมพา พิจารณาที่นะ หาอะไรภายนอกนั่นนะ หาอรรถหาธรรมดูศีลให้ดีสมาธิปัญญาวิมุตติหลุดพ้นอยู่ที่หัวใจของพระ ทุกอย่างอยู่ที่นี่หมดพระพุทธเจ้าประทานให้หมดแล้ว อันเหล่านั้นไม่ประทานให้ปัดออกโลกธรรมแปด ท่านปัดออกท่านไม่เข้ามายุ่งแล้วมันไปยุ่งหาอะไร นี่ที่มันน่าทุเรศมากมันน่าด้านนะพระเราทุกวันนี่ หน้าเขาหน้าเราด้านแบบเดียวกันหมด นี่ศาสนาจะไม่มีนะ พอบิณฑบาตผ่านพระราชวัง ขอพระราชทานเอาขอ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยา ประทานสมณศักดิ์ ให้พวกนี้แล้ว พวกนี้พวกหลวงตาบัวเนี่ย พวกหลวงตาบัวหัวโล้นนี่เข้าใจไหม แล้วไอ้มันหาอาถาธรรมนั่นที่พระพุทธเจ้าทรง บ่งบอกอย่างชัดเจนเลยบวชมาแล้วไล่เข้าป่า ให้บำเพ็ญธรรม ในสมาธิปัญญาวิชาวิมุตตินี่ คุณสมบัติของพระยศของพระอยู่ที่อาที่ธรรมไม่ได้อยู่ที่พัดยศพัดยัดอะไร พระพุทธเจ้ามันสอนให้ไปหา สอนให้หาอัตถธรรมไม่มีอะไรเลิศยิ่งกว่าธรรม ในสามเดชโลกธาตุ ไม่มีอะไรเลิศปฏิบัติตัวให้มีธรรมของใจไปที่ไหนเลิศหมดนะ ไอ้ชื่อไม่มีประโยชน์อะไร หลวงตาก็มี พระยศอยู่ข้างบน หลวงตาบัว พระราชามาเรียก เป็นพระครู ตั้งแต่พ.ศ. เท่าไหร่ไม่เอาปัดคืน ฟ้ามาที่สอง ข้ามชั้นเจ้าคุณสามัญ ขึ้นชั้นราชเลย มาที่สามฟาดชั้นธรรมเลย อย่างนี้ก็เลยครูกับคนใน สำนักพระราชวังซึ่งเป็นลูกศิษย์เหมือนกัน นี่ตัวนานานาว่า นี่ขึ้นชั้นธรรมชั้นธรรมแล้วก็รองสมเด็จ นี่มันเคยข้ามมามันจะไม่อยู่ชั้นรองสมเด็จมันจะขึ้นสมเด็จนะว่า อย่านะที่ต่อไปเราพูดจริงๆเราพูดตามความตัดความจริง เราเทิดพระเกียรติทั้งสองพระองค์ต่างหากที่เรารับพัดนี่นะว่า เราเทิดพระเกียรติทั้งสองพระองค์นะ เราไม่เป็นบ้าพัดนะว่าอย่างนี้ตอนนี้ให้หยุดนะว่าไม่ได้นะว่า นี่จะก้าวขึ้นสมเด็จถ้าขึ้นสมเด็จแล้วก็จะป้วนเปี้ยนในพระราชวัง ไม่ออก ในป่าในเขาที่เคยออกลืมหมด แล้วป้วนเปี้ยนเปี้ยนในพระราชวังไอ้สมเด็จบัวนะเข้าใจไหมเป็นสมเด็จพอไปก็เอา พระยศนี่กลางนี่สมเด็จไปไหนนี่บ้วนเปี้ยน คนกรุงเทพถ้ากรุงเทพเขาจะแตกกระจายนี้หมดเขาไม่เคยเห็นไอ้พระถือพระยศอวดประชาชนอยู่ในกรุงเทพแต่แล้วก็เป็นหลวงตาบัวซะเองเข้าใจไหมนี่พระหลวงตาบัวพระยศเป็นสมเด็จนั่นนะ แทนที่เขาจะอนุโมทนาสาธุการกรุงเทพแตกเข้าใจไหมล่ะ นี่ก็เอากันแล้ว ไม่ให้อ้างอีก พอแล้ว ให้หาธรรมเนี่ย อะไรจะเรื่องยิ่งกว่าธรรม ท่านสอนมาเพื่อหาธรรมต่างหาก ไม่ได้สอนมาเพื่อ โลกธรรมแปด มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศนินทาสรรเสริญสุขทุกข์นี่เรียกโลกธรรมแปด ไปยุ่งหามันทำไม ในตัวของเรานี่มันก็มีอยู่แล้วโดยธรรมชาติของเราสุขทุกข์เนี่ยมันก็มีอยู่แล้ว ก็ยิ่งเขาไง นี่ภาษาธรรมฟังเอานะ ท่านทั้งหลายฟังเอาภาษาธรรม แล้วมีอิจฉาบังเบียดโกรธแค้น ใครทั้งนั้นเนี่ย เราพูดไปตามเหตุตามผลอย่างนี้เข้ามาเนี่ยเป็นเหตุ ใครเขาอะไรมาคว้ามาคว้ามา เหมือนลิงได้เหรอ อะไรควรไม่ควรแก่ศาสนาแก่หลักธรรมหลักวินัย เราต้องดูซะก่อน ไม่ควรรับก็ไม่รับหากจะควรสั่งสอนก็บ้างว่าที่นำมานั้นผิดก็สอนก็ให้รู้เรื่องรู้ราว ความอะไรมาก็มาก็มาใช้ไม่ได้นะ มีใครพระองค์ไหน ไปบิณฑบาตผ่านพระราชวังประกาศกว้างๆยาพระราชทาน สมณศักดิ์ให้พระหัวโล้นมีใครพูดได้หลวงตาพูดได้สบาย เพราะมันขัดต่อศาสนธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นลาภเป็นยศสรรเสริญพระองค์สอนให้ปัดออกมันจะก้วนหมามา นี่การพูดอย่างนี้ผิดถูกที่ตรงไหนเอานี่นะด้วย อัดทำต่างหากให้หา เบื่อแล้วไล่เขาเลยว่า สถานที่อยู่ที่ กินหลับนอนให้อยู่ในที่สงบสงัดเพื่อชำระกิเลสเรียกว่าบำเพ็ญธรรมตรงนั้นนี่มันไม่ใช่บำเพ็ญธรรมมันกว้านหากิเลส มันเข้ากันได้ยังไง เมื่อเราจึงทำอย่างนั้นที่ ให้โลกได้ฟังซะบ้าง ทำอย่างนี้ไม่มีใคร มาพูด ให้ได้ยินเราพูดซะเอง นี่ก็คลองธรรมมาเต็มเหนี่ยวหัวในหัวใจของเรา เราบกพร่องที่ตรงไหนการคลองธรรมเราคอทุกอย่างแล้ว ไม่ว่าทางโลกอะไรๆพอปล่อยหมดโดยสิ้นเชิงในสามโลกธาตุนี้ปล่อยหมดโดยสิ้นเชิง ทุกอย่างปล่อยโดยสิ้นเชิงไม่มีอะไรเหลือเหลือแต่ความบริสุทธิ์ล้วนๆเต็มหัวใจ นี่ได้มาจากอะไรได้มาจากการชำระสิ่งที่มัวหมองสิ่งที่เป็นฟืนเป็นไฟต่อจิตใจชำระออกของเราจนปรากฏจิตอย่างนี้ขึ้นมาพระพุทธเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมาไม่ใช่เป็นขึ้นมาเพราะหายศหาราบหาพระยศหาสมณศักดิ์เนี่ยภาษาวกทั้งหลายเหมือนกัน ไม่มันเป็นสรณังพระสามีพวกเราไม่ได้เป็นสรณังด้วยพัดยศด้วยสมณศักดิ์นะด้วยคุณธรรมของท่านต่างหาก เราต้องคำนึงให้ดีสิเราปฏิบัติตามธรรมของพระพุทธเจ้า สุ่มสี่สุ่มห้า ในศาสนาหาหลักเกณฑ์ไม่ได้นะ มองไปที่ไหนเห็นเจ้าของจอมปลอมเต็มศาสนา ของจริงไม่มี เราอยากจะพูดแล้วไม่มีมันมองไม่เห็น นี่จะกิเลส อย่างน้อยก็ด้านวัตถุออกง่าย เอะอะกับวัตถุวัตถุออกหน้าออกหน้า ธรรมเป็นนามธรรมไม่ใช่วัตถุ แต่เป็นความดีงามและเลิศเลอสัจจันอยู่ที่ใจ ให้ปฏิบัติเราตรงนี้ต่างหากนั่นมันเป็นอย่างนั้น ดีอะไรเราปฏิบัติมาเต็มเหนียว ก็ไม่ได้เพราะพัดยศนะเราปฏิบัติมาตะเกียกตะกายแล้วลุกคลุกคลานอยู่ในป่าในเขา ได้จะเป็นจะไปเหมือนผ้าขี้ริ้วไม่ผิดอะไรล่ะ จะพูดถึงย้อนหลังไปถึงการ บำเพ็ญของเรา จนขยะทุกวันนี้ คิดดูแรงดูปฏิปทาของเราที่ดำเนินมานี้แต่ท้อแท้อ่อนแอที่ตรงไหนไม่มีเลย มีแต่ ขยะขยะโถขนาดนั้นมันก็ทำได้ขนาดนั้นมันก็ทำได้เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆพอไปฟังว่าทีแรกก็อ่านตำรับตำราซะก่อนอ่านจนถึงนิพพานมันก็ไปสงสัยนิพพานว่ามีอยู่หรือไม่มีนานั่น ส่วนใหญ่มัน เชื่อแต่ส่วนย่อยมันไปแบ่งจริงว่านิพพานมีหรือไม่มีนา ลงใจตัดสินใจเอา เราจะเสาะแสวงหาครูบาอาจารย์องค์ใดที่มาชี้แนวทาง บอกชัดเจนตามความเป็นจริงว่ามรรคผลนิพพานยังมีอยู่จะเป็นฆราวาสก็ตามแต่เป็นผู้ทรงคุณธรรมประเภทนั้น ครูบาอาจารย์ก็ตามเราจะนอบกายถวายตัวต่อท่านทีนี้เราจะเอาตัวของเรานี้ทุ่มเพื่อมรรคผลนิพพานโดยถ่ายเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นเวลาออกจากเรียนแล้วก็ดีดเผงใครจะให้สอนไม่สอนนั่นเรา นั่นจะทางปริยัติก็ไม่เคยสอนนักธรรมตรีโทเอกบาลี เหล่านี้ไม่สอนทั้งนั้น ผู้ใหญ่จะให้สอนยังหลีกได้นะไม่เอาเพราะจะพุ่งตอนนิพพานอย่างเดียว ตัดขาดสะบั้นไปเลย นี่บึ่งมากก็เข้าหาพ่อแม่ครูอาจารย์มั่น ดังที่เคยพูดมาท่านกลางเรดาร์ไว้แล้ว ใส่เปี้ยงเปี้ยงเลยนะท่านมาหาอะไรขึ้นทันทีเลยนะ นั่นท่านกลางเรดาร์ไว้แล้วก็คอยต้อนรับความตั้งใจของเราที่เสาะแสวงหาความจริงอย่างเต็มหัวใจ ท่านก็ชี้ไปแล้วต้นไม้ภูเขาไม่ใช่กิเลสไม่ใช่ธรรมนั่นไม่ใช่มรรคผลนิพพานฟาดออกไปครอบโลกธาตุไม่ใช่กิเลสไม่ใช่ธรรมไม่ใช่มรรคผลนิพพานกิเลสจริงๆธรรมจริงๆมรรคผลนิพพานจริงอยู่ที่ใจนั่นเห็นไหมท่าน รวมลงมานี้เอาให้พิจารณาทางใจด้วยจิตภาวนาเบิกออกด้วยจิตภาวนาพระพุทธเจ้าสาวกทั้งหลายท่านเบิกสิ่งเหล่านี้ออกด้วยจิตภาวนาเอาให้ดีท่านว่างี้นะโอ้ยเราไม่ลืมนะสดๆร้อนๆพอดีกับความตั้งใจของเราที่มุ่งหาครูบาอาจารย์หาของจริงอย่างว่า พอฟังจากท่านลงใจ ไม่มีที่ต้องที่หานั่นเต็มหัวใจทั้งที่กิเลสมีอยู่คำว่าสงสัยมรรคผลนิพพานไม่มีเลยที่นี่นี่มันก็พุ่งหมดตัวแล้วสิ นี่แหละตอนออกพุ่งนี่แหละ โอ้ย มันเลยอะไรไปพูดง่ายๆว่าพิจารณาย้อนหลังถึงความเพียรของเราตั้งแต่นั้นมาที่จะมันอ่อนแอท้อแท้ที่ตรงไหนตรงไหนไม่มีเลยมีแต่ขยะขยะโอ้ยอย่างนั้นมันก็ทำได้อย่างนั้นมันทำได้อย่างนั้นคือปัจจุบันที่เราเลี้ยงไปเนี่ยเราแก่แล้วใช่ไหมล่ะถ้าทำอย่างนั้นเราตายเลย นี่มันก็ทำได้ทำได้นี่แหละความเพียรของเรา ได้มาสอนพี่น้องทั้งหลายนี่มันของเล่นอะไรฟังที่ว่านั่งตลอดรุ่งตลอดรุ่งนี่9 คืน 10 คืน แต่ไม่ได้ติดกันนะเว้น2 คืนบ้าง3 คืน3 คืนเว้นคืนหนึ่งบ้าง2 คืนบ้าง นั่งตลอดรุ่งจนก้นแตกจนก้นเลอะฟังที่นะ เป็นยังไง ใครมีแต่หมอนแตก นี่ก้นแตกนะ จนกระทั่งพ่อแม่ครูอาจารย์ได้ลั่ง คือนั่งสมาธิตลอดรุ่งเมื่อไรมันจะเป็นจะตายจริงสติปัญญามาเองนะวะ คนเราไม่ได้โง่ตลอดเวลานะวะเวลาจนกอกจนมุมจริงสติปัญญามันจะมาแก้กันมาเอง มันฉลาดได้นะนั่นแหละเราเห็นเหตุการณ์ของเรา เวลาไฟนี่มันคือทุกขเวทนาเผาเราที่นั่งอยู่นั่นนะเรานั่งอยู่นี่เหมือนหัวตอทุกขเวทนาที่เผาหมดทั้งตัวเรานี่เป็นเหมือนกับไฟ นี่แหละสติปัญญามันออกหมุนแก้กัน เวลาจนกรอกจริงๆมันไม่อยู่นะ ไปทนนั่งทนเฉยๆไม่ได้ไม่ถูก ทนด้วยการพิจารณาสติปัญญามาเองมาเอง หนักเท่าไหร่ทุกข์มากเท่าไหร่สติปัญญายิ่งหมุนตลอดเดี๋ยวแก้กันได้ลงขึงเลยนั่น นั่งตลอดรุ่งได้ความมหัศจรรย์ทุกคืน สว่างจ้าครอบโลกธาตุตอนไฟเผาร่างกายเหล่านี้ตอนนั้นเหมือนตกอยู่ในนรกแต่สติปัญญาบุเบิกออกมาเพิกถอนออกมาได้ผางนี่จิตลงผึ่งอะไรอย่างเงี้ยร่างกายที่กำลังร้อนเป็นไฟหายหมด เหลือแต่ธรรมชาติอัศจรรย์อยู่ในใจ นี่คืนแรกก็เห็นแล้วนะโธ่อัศจรรย์เป็นอย่างนี้นะคนเราเวลามันจะตายจริงๆมีสติปัญญาแก้ตัวได้เป็นอย่างนี้ในรับแล้วนะ กราบเรียนพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านส่งเสริมคืนแรก พอเราขึ้นไปหาท่านนี่มันแต่ก่อนก็เหมือนผ้าพับไว้แล้วขึ้นไปหาท่านนะไม่ว่าครูอาจารย์องค์ใด เราเหมือนท่านท่านเหมือนเรา กิริยาท่าทางทุกอย่างเป็นอย่างนั้นแต่เวลามันรู้ภายในใจแล้วมันไม่เป็นนะภายในใจมันผลักมันดันออกมาอยากเล่าถวายท่านเรื่องความอัศจรรย์ที่มีในใจซึ่งเราไม่เคยมี เล่าท่านนี่เหมือนนักมวยแชมเปี้ยนนะ ขึ้นผางผางผางเลยท่านก็นั่งนิ่ง เอาหมดขีดเลย การพิจารณาทุกขเวทนาพิจารณายังไงยังไงยังไงมันแก้กันตกกันไปยังไงแล้วจนกระทั่งถึงมันขาดสะบั้นร่างกายหายหมด จิตนี้สง่าจ้าอยู่ภายในเล่าให้ท่านฟังนี้พอเราจบลงก็หมอบนั่งหมอบ คอยฟังที่ท่านจะแนะนำแบบไหนแบบไหนคอยฟัง นั่งหมอบ มันต้องอย่างนั้นขึ้นเลยนะท่านก็ถึงใจท่านเหมือนกันพางเลยมันต้องอย่างนั้นเอาละทีนี้ได้หลักแล้ว เอาเลยอัตภาพนี้มันไม่ได้ตายถึงห้าหนมันตายเพียงหนเดียวนี้ได้หลักแล้วเอาเลยนะนี่เราก็เป็นเหมือนหมาตัวหนึ่งพอท่านยุเท่านั้นออกมาจากท่านแล้วใบไม้สดใบไม้แห้งร่วงลงนึกว่าข้าศึกท่านจะเห่าจะกัด ซัดเรื่อยเลย เอาเรื่อยเอาคืนไหนได้คืนนั้นคืนนั้น นี่ท่านลั่งแน่ก็อย่างนั้นเรามันไม่พอดี พอถึงขั้น พอสมควรที่ท่านจะลั่งเอาไว้ ตอนขึ้นไปกราบว่า สารถีฝึกม้านั่นท่านขึ้นแล้วนะ เวลาม้ามันคึกมันขนองมากๆไม่ฟังเสียงเจ้าของเขาต้องฝึกทรมานอย่างหนัก ไม่ควรให้กินหญ้าไม่ให้กินไม่ควรให้กินน้ำไม่กินแต่การฝึกอย่างหนักเอาจนกว่าม้าค่อยลดพยศลงการฝึกเขาก็ค่อยลดลงลดลงเอาจนกระทั่งม้ายอมรับ ทำการทำงานตามที่สารถีฝึกแล้วเขาก็หยุดในการฝึกทรมานเช่นนั้นนะท่านพูดเพียงเท่านั้น ถ้าเรายังเสียดายยังอยากย้อนมาอีกไอ้หมาตัวนี้มันฝึกยังไง อยากให้ท่านมาแต่ท่านไม่ว่าตั้งแต่นั้นมาเราก็ไว้นั่งตลอดรุ่งนี่คือร่างท่านร่างมันเอาจริงๆตั้งแต่ฟังเทศน์ท่านแล้วเพราะนิสัยอันนี้เป็นนิสัยเด็ดขาดจริงๆพูดจริงๆนะ ถ้าว่าอะไรแล้วขาดไปเลยถ้าลงได้ลงใจแล้ว คอขาดขาดเลยไม่ได้มีคำว่าเสียดายนะ นี่พอลงในใจ ลงใจในธรรมทั้งหลายก็เป็นอย่างนั้น สัตว์นี่พอท่านว่างั้นแล้วนี่ท่านลั่งแล้วนะให้อยู่ในความพอดี เราก็ไม่เคยนั่งตลอดรุ่งอีกเลยนั่นเป็นอย่างนั้นแหละ นี่เราพูดย่อๆเรื่องพ่อแม่ครูอาจารย์รั้งเรา คือเราเป็นนิสัยผาดโผนว่าอะไรเอาจริงเอาจังมาก ขาดไปเลยสะบั้นไปเลยขาดสะบั้นไปเลยท่านเป็นคนคอยรั้งเอาไว้รั้งเอาไว้ ที่จะให้หนุนว่าขี้เกียจเกียจค้านเลยไม่เคยปรากฏ เพราะกิริยาท่าทางมันก็บอกอยู่แล้ว นี่ไม่ใช่พระขี้เกียจว่างั้นเลยนะไปอยู่ที่ไหนที่ไหนก็เหมือนกัน มันคล่องตัวตลอดเวลาท่านดูเราอยู่ตลอด ไม่มีความขี้เกียจขี้ค้านมีแต่รั้งเอาไว้ที่นี่พอถึงความภาคเพียรก็เหมือนกันเอาเต็มเหนียวเต็มเนี่ย นี่พูดเรื่องอะไรมาถึงเรื่องความเพียร ที่จะมาสั่งสอนพี่น้องทั้งหลายนี้เราเดินตายมานะไม่ใช่ธรรมดา อยู่ในป่าในเขาเราเห็นอาหารการบริโภคเหลือเฟือนี่ มัน เยี่ยวมันแทบทุกวันนะมันย้อนหลังไปหาที่เราอยู่ในป่าในเขาบิณฑบาต กับคนป่าหลังสามหลังคาเรือนสี่หลังคาเรือนเขาอยู่ในภูเขานะไปอาศัยบิณฑบาตกับเขาได้มาเท่านี้พอ อะไรไม่ว่า พอยังอัตภาพไม่เป็นไปได้ปฏิบัติธรรมด้วยความสะดวกเท่านั้นพอใจนั่นแล้วมันทุกข์ขนาดไหนอยู่อย่างนั้น เวลาเราทำของเราใครไปเห็นเราเมื่อไหร่จะเป็นจะตายอยู่ในป่าในเขาทั้งนั้นแหละ ฉันต่อมาจนกระทั่ง ได้มาเกี่ยวข้องกับหมู่เพื่อนนี่ใครจึงได้เห็นหลวงตาบัวทีนี้หลวงตาบัวเลยชื่อกระเทือนไปทั่วประเทศไทยแล้วนะ เดี๋ยวนี้มันก็เป็นของมันเองเข้าใจไหม เวลาเป็นอย่างนั้นก็ไม่มีใครเห็นเรา นี่แหละเอาจนกระทั่งสมใจความเพียร ที่ท่าน สอนเต็มเม็ดเต็มหน่วย ว่า นิพพานอยู่ที่ไหนซัดลงไปเอาให้ได้นิพพานจิตภาวนา จะบูเบิกให้ถึงนิพพานได้นอกนั้นไม่มีกันมา ตั้งใส่นั่นนี่ก็ฟาดกันลงไปเลย นั่นแหละ สมมรรคสมหมาย นี่แหละความเพียรกล้า ผลมาแบบเดียวกัน เวลาได้ปรากฏขึ้นมานี่เหมือนฟ้าดินถล่มเห็นไหมล่ะ นี่แหละการประกอบความภาคเพียรไอ้ช่อแท้วเดีย ได้เป็นความดีความดีจนฟ้าดินถล่มมีที่ไหน ไม่เห็นมีปั๊บ มีที่ไหนวะ เอาอย่างนั้นสิ นี่แหละที่มาสอนโลกทีนี้เวลาสอนทำได้ปรากฏขึ้นในใจแล้วในหัวใจตรงนี้มีแต่ธรรมล้วนๆไม่มีกิเลสใดเข้ามาเจือปนออกมาแง่ไหนภาพลับกันปุ๋งปึงปึงปึงก็มันเปิดรอบตัวอยู่แล้วน้ำอัดน้ำธรรมที่จะต้อนรับผู้มาเกี่ยวข้อง เมื่อสมควรที่จะต้อนรับหนักเบามากน้อยเพียงไรมันจะออกรับกันทันทีทันทีถ้าไม่สมควรจะออกดึงก็ไม่ออกเข้าใจไหมล่ะ นี่ถ้าสมควรจะออกทุ่มทันทีเลย ก็ออกอย่างนั้นนี่แหละทำไปอย่างนั้น แล้วไม่มี อารมณ์ จะพูดเด็ดพูดเดียวพูดสำนวนไพเราะพอเพียงพูดเฉียบขาดพูดเด็ดพูดขาดขนาดไหนก็เป็นธรรมะประเภทนั้นประเภทนั้นเพื่อประโยชน์ ตามขั้นภูมิของประชาชนหรือใครที่มาเกี่ยวข้องควรหนักหนักควรเผ็ดเผ็ดควร ร้อนร้อนควรเฉียบขาดขาดไปเลยพอเสร็จแล้วเหมือนกันหมด ไม่ว่าพูดสำนวนอ่อนหวานไม่ว่าพูดเด็ดขาดเพราะเป็นประโยชน์เป็นขั้นเป็นขั้นของธรรมไปพอเสร็จแล้วก็เงียบเลย ไม่ได้เป็นอารมณ์ไหมวันนี้เราเสร็จดุเขาบ้างด่าเขาบ้างอะไรนี้เป็นอารมณ์ถ้าเป็นอย่างนั้นอย่าพูดนะ เข้าใจไหม เจ้าของจะมาตีเจ้าของเป็นไฟอยู่นั่นเอง ไม่มี เอาธรรมออกพูดเลยพูดขนาดไหนถูกต้องโดยธรรมโดยธรรมแล้วทั้งนั้นไม่ว่าสำนวนไพเราะพอพริ้งไม่ว่าสำนวนเด็ดเดี่ยวเฉียบขาดดุด่าขนาดไหนเป็นสำนวนแก้กิเลสทั้งนั้นพอจบแล้วหายเงียบเลย จึงไม่มีอารมณ์ต่ออะไรเข้าใจนะเอาละพอ